หนึ่งจุดเก้า Z คันนี้ครับ Highlander สองศูนย์หนึ่งแปด แท้ๆ ต้องบอกเลยครับ เด่นและไร้ตำหนิครับ
มาค่ะ
หาปากกามาวงก็หาไม่เจอครับ เพราะว่ามันสวยทุกอย่างเลย
ใช่แล้ว
สิ่งที่น้องถ่ายอยู่โอเค เลขไมล์เจ็ดหมื่นกว่าโลแท้ๆครับ
ใช่แล้วค่ะ
ตัว Z ได้ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงพวงมาลัย
ใช่
คันนี้ได้เบาะหนังดำด้วย
นี่ ได้แดง
เดินได้สีแดง
ใช่แล้ว
หล่อๆครับ
ที่สำคัญนะคะ แอร์หนาวมาก
เออแต่แอร์หนาวจริง
จริง
ข้างนอกรถจะยังไงช่างมันครับ รู้แต่ข้างในมีหนาวครับ ภายในสวยกิ๊บกิ๊บแล้วเดี๋ยวมาดูตัวถังกันน็อตไม่มีขยับครับ
ก่อนจะไปดูอย่างอื่นกัน มาแวะดูความหล่อกันก่อนนะคะ นี่
แม็กใหม่ยางใหม่ครับ เบิกใหม่กิ๊บกริบครับ
ให้ถ่ายมุมไหนก่อนพี่
<laughs> เอาตามสะดวกครับ
<laughs>
เริ่มจากตรงไหนก็ได้ครับ เพราะว่ามันสวยทุกเหลี่ยมครับ
ใช่แล้ว นี่มาดูกันนะคะ
ดูเลยครับ
น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ นี่ห้อง
คานเดิมซุ้มเดิมซอกเดิมตะเข็บเดิมเครื่องยนต์ต่างๆเดิมเดิมไม่เคยแต่งซิ่งนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แวะดูเพจกันด้วยนะ
แต่ตัวเนี้ยถ้าสมมติน้องๆเอาไปแต่งจะบอกว่าไปอีกไกลมากครับ
ใช่แล้วค่ะ
ไปได้ไกลจริงๆ
สีมันเด่นดีเนาะพี่อ้นเนาะ
โอ้สุดยอดเลยครับ
สติกเกอร์ยังอยู่ครบครบเลยนะคะ
แม่นแล้วรถทุกคันนะเราไม่สนใจว่าเจ้าของเดิมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์มานานหรือยังบอกตรงๆว่าไม่ได้สนใจครับเพราะว่าพอมาถึงเราเราจับเปลี่ยนให้ลูกค้าทุกคันครับและคันนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เรียบร้อยแล้วเนาะ
โอ้โห
วิดวิว
โอ้โห เบาะหนังสวยๆกริบๆเลย คอนโซลเลี่ยมๆเลยนะคะ
ภายในดูออกครับภายในนี่แหละคือตัวบ่งชี้ว่าเจ้าของเดิมเขาใช้รถอย่างไรอันนี้คือดูอย่างดูแลอย่างลูกเลยครับเราไม่ได้บอกว่ารถคันนี้วิเศษบินได้มีปีกไม่ใช่ครับแต่เรากำลังพูดเรื่องจริงว่าสวยมันก็คือสวยอะครับ
<laughs> ใช่แล้ว
นี่ครับแกะให้ดูยันตะเข็บครับค้าขายจริงใจครับ no accident ล้านเปอร์เซ็นต์
ชอบจริงๆรถสีน้ำเงินกับล้อสีเนี้ย อืม
นะครับปากกาแต้มเมจิกตรงเพลทเนี่ยเรามองตามนิ้วได้เลย
ค่ะ
ยังอยู่เลยส้มกลัวขโมยปะ
กลัวสิ
ถ้าเรามีรถสวยๆเราก็ต้องกลัวถูกขโมยใช่ปะ
ใช่แล้ว
เอออันเนี้ยสัญญาณการขโมยนะครับ Security System จากโรงงานครับเมื่อกี้แกะฝั่งซ้ายแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่แกะฝั่งขวาให้ดูด้วยนี่ดูเลยตะขงตะเข็บต่างๆเดิมๆ
สวยๆเลย
no accident ล้านเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มันเลี่ยมจริงๆยอมใจเลยครับ
ใช่แล้ว น็อต
บอกดังๆว่าอะไรนะส้ม
น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ
เมื่อกี้ฝั่งขวานะอันนี้กลับมาฝั่งซ้ายนะเพราะเมื่อกี้ลืมถ่ายเนาะ
ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้ว
ขอช้าๆเน้นๆอีกดอก
น็อตไม่มีขยับเลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวโอนเข้ากรุงเทพพร้อมๆกับโอนให้ลูกค้าทีเดียวเลยเนาะ
ค่ะ
จ้ะ ออกรถ แปดพัน แปดร้อย บาทส่งหกปีเดือนละ
แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
แปลง่ายๆว่า เก้าพัน มีทอนครับ ไลเนอร์แท้ ของ Isuzu ครับสภาพยังสวยๆอยู่เลย
ใช่แล้ว
นี่ไม่แน่ใจว่าเป็นการบรรทุกหนักครั้งแรกของรถคันนี้หรือเปล่านะครับ
น่าจะใช่ค่ะ
ไม่แน่ใจครับ เงินสด
สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทเน็ตๆค่ะ
แจ้งราคาทุกอย่าง ชัดเจนมากๆนะจ๊ะ
ใช่แล้ว
นี่รูกลมๆตามสูตร ทั้งขวาและซ้าย จัดส่งรถไม่ว่าจะซื้อสดหรือซื้อผ่อนนะครับจัดส่งรถให้ลูกค้าถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมครับ
เบอร์โทรแอดมินส้มนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สาม ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ค่ะ หรือเบอร์พี่อ้นนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้า ศูนย์ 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 ค่ะ
รถบ้านโลมาน้อยครับมีนบุรีกรุงเทพครับสวัสดีครับ